นะอืม เรียนเป็นเทรนเนอร์มองเห็นอนาคตเลยค่ะใช่ครับเพราะว่าวันนี้คุณเป็นเทรนเนอร์ คุณอย่าลืมนะ คุณขึ้นตรงกับสถาบัน The Magic Academy คุณสามารถไปต่างประเทศได้เท่ากับคุณสามารถไปสอนที่ต่างประเทศได้ครับ อยู่ต่างจังหวัดเรียนออนไลน์ได้ใบประกาศและขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องใช่ครับอาจารย์แน่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศคุณก็สามารถเรียนผ่านออนไลน์ได้ใบประกาศถูกต้องเหมือนกันขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องเหมือนกัน คนไม่มีประสบการณ์ อย่างพี่ชนนะที่ถามมาเลยพี่ชนบอกว่าพี่ชนไม่เคยเรียนไม่เคยนวดมาก่อน อย่างพี่ชนอย่างเงี้ยพี่ชนมาโรงเรียนนวด พี่ชนมาโรงเรียนนวดเริ่มจากประสบการณ์จากพี่ชนเรียนออนไลน์มาก่อนครับ พี่ชนฝึกในออนไลน์มาก่อนและพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยสอบกับอาจารย์เอเมื่อสอบอาจารย์เอคุณก็จะได้ใบประกาศเมื่อได้ประกาศคุณ up level เป็นเทรนเนอร์หรือจะ up level เป็นเทรนเนอร์เลยก็ได้เพราะว่าอ่ะมองอนาคตและเห็นและสิ่งที่จะได้รับจากการเป็นเทรนเนอร์เพราะคุณรู้ไหมว่าข้อแตกต่างระหว่างการเป็นเทรนเนอร์ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้นะอาจารย์เอบอกแบบนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้ หมอนวด ใช่ไหมครับพี่อ๋อย พี่อ๋อยบุญทิพย์ ถ้าเรื่องของการนวดอ่ะคุณนวดทั่วไปเนี่ยคุณนวดให้กับลูกค้าหนึ่งคน ประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งคนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทถูกไหม หรือถ้าแก้อาการก็อยู่ที่ราคาประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อครั้ง แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นเทรนเนอร์คุณสอนนักเรียน สถาบันเรามีราคากลางให้ ราคาหลักหมื่นครับ ระยะเวลาการเรียนการสอน ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนด้วยครับขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนด้วยนั่นเท่ากับหมายความว่า เราสามารถกำหนดเรื่องของระยะเวลาได้และที่สำคัญอย่างที่พี่ชนบอกถ้าพี่ชนมาเรียนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งจนถึงขึ้นเป็นเทรนเนอร์สิ่งที่พี่ชนจะได้รับพี่ชนจะได้รับใบประกาศที่ถูกต้องตามกฎหมายและขึ้นทะเบียนสบสให้ด้วย นี่คือระดับและ step level ที่คุณได้รับ สร้างรายได้เยอะกว่าเดิมใช่ครับถูกต้อง อาจารย์ได้ถึงตั้งแคปชั่นว่าเปลี่ยนร้านนวด เปลี่ยนร้านนวดเป็นโรงเรียนนวด คุณเห็นหรือยัง คุณมีร้านนวดคุณนวดให้กับลูกค้า คนละเท่าไหร่สมมติคุณกำหนดไปเลยก็ได้เอาอย่างมากสุดของคุณเลยนะหัวละห้าร้อยบาท อืมแต่ถ้าเปลี่ยนเป็น